อ่ะสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตน้องหมาจรจัดกัน นะครับวันนี้ผมก็ให้น้องเขาน้องงูนะครับไปทำภารกิจก็เสร็จสิ้นสองวันนะครับสองวันให้น้องเขาเว้นว่างจากงานนะครับน้องเขาลาพักนะครับก็ให้อาหารนะครับหัวอาหารเม็ดไปสองกระสอบนะครับสองกระสอบครึ่งนะครับก็ให้น้องเขาไปให้หมาจรจัดนะครับหลายๆครั้งหลายๆคนที่อาจจะสงสัยนะครับว่าอาหารเม็ดที่ส่งมาให้หมาอยู่ในกองร้อยใช่ไหมล่ะนะครับบางทีบางครั้งผมก็แบ่งไปให้หมาที่อยู่ ข้างถนนนะครับบางทีชีวิตน้องหมาข้างถนนอาจจะสงสารกว่าน่าสงสารกว่าชีวิตน้องหมาที่อยู่ในกองร้อยกับผมด้วยซ้ำนะครับบางทีบางครั้งผมไปในเมืองกับน้องเขานะครับผมก็ไปเห็น เอาง่ายๆคือชีวิตชีวิตชีวิตหนึ่งที่เขาก็รักชีวิตเหมือนกันนะครับเขาก็หิวก็ มีหัวใจเหมือนกันกับมนุษย์นะครับชีวิตสัตว์ก็เป็นเหมือนชีวิตคนนะครับทุกอย่างนะครับแต่ผมจะแนะนำนะครับแนะนำนะครับบางทีบางครั้งผมไปเห็นหมาจรจัดนะครับอยู่ใน เขตพื้นที่นะครับ หมู่บ้านพี่น้องมุสลิม นะครับบางครั้งบางทีผมจอดถามด้วยซ้ำนะครับว่าหมามันมายังไงนะครับ บางทีพี่น้อง มุสลิมนะครับเขาก็ตอบว่ามีคนนำมาปล่อยมาทิ้ง นะครับ มาทิ้งข้างถนนนะครับผมก็จะอยากจะแนะนำ นะครับการทิ้งหมานะครับการทิ้งหมาคุณไปทิ้งหมาในเขตพื้นที่หมู่บ้านพี่น้องมุสลิมนะครับเขาไม่ได้เลี้ยงหมาเหมือนไทยพุทธ นะครับให้เข้าใจตามนี้ด้วยบางทีรู้หรือว่าอาจจะ คือปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับชีวิตหนึ่งชีวิตนะครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่า หมู่บ้านพี่น้องมุสลิมนะครับเขาไม่เลี้ยงหมานะครับเขาจับต้องหมาไม่ได้นะครับคุณก็ยังเอาไปปล่อยในเขตพื้นที่ของพี่น้องมุสลิมอยู่นะครับนะก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับทีหน้าทีหลังก็อย่าไปปล่อยเขานะครับบางทีการที่คุณเลี้ยงไม่ได้นะครับนะการที่คุณเลี้ยงไม่ได้คุณก็อย่าเอาเขาไปปล่อยแบบนั้นนะครับบางทีคุณอาจจะคิดแค่สั้นๆว่า คุณปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับปล่อยให้มันผ่านไปนะครับปล่อยหมาลงแล้วก็ขับรถหนีนะครับแบบนั้นนะครับก็ไม่เอานะครับหลายๆชีวิตนะครับเขาก็รักชีวิตนะครับเขาก็มีหัวใจนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเลี้ยงหมาไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับคุณก็ไม่ต้องไปเลี้ยงมัน นะครับไม่ต้องไปเลี้ยงมันนะครับเลี้ยงแล้วปล่อยให้เขาอดให้เขาหิวนะครับก็ไม่ต้องไปเลี้ยงมันนะครับนะการเลี้ยงหมาก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนคนนะครับชีวิตหมาก็เหมือนชีวิตคนนะครับบางทีชีวิตหมาเขามีอ่าอะไรอ่ะเขารู้จักเจ้าของมากกว่าคนด้วยซ้ำนะครับเขารักเจ้าของมากกว่าคนด้วยซ้ำนะครับบางทีบางทีชีวิตหมานะครับเราเลี้ยงไว้เพื่อให้เขาเป็นเพื่อนนะครับเลี้ยงไว้เพื่อให้เขาเป็นเพื่อนที่ระบายที่ดีที่สุดนะครับเขาจะไม่ตอบโต้เรานะครับเขาจะไม่อธิบายอะไรกับเรานะครับเขาจะไม่สนใจเราด้วยซ้ำนะครับว่าเราทำงานอะไรและว่าเราเงินเดือนเท่าไหร่นะครับว่าเราเกิดอะไรขึ้นในชีวิตประจำวันเขาไม่สนใจด้วยซ้ำนะครับเขาไม่มีความรู้สึกนั้นนะครับแต่เขาสามารถเป็นเพื่อนเราได้นะครับเขาอ่าเวลา ก็ลองนึกดูนะครับก็ลองนึกดูว่าเวลาเราเหงาเวลาเราท้อถอยต่างๆนะครับเรามีปัญหาในด้านชีวิตต่างๆนะครับลองนึกดูว่ามีหมามานั่งข้างๆนะครับเขามองหน้าคุณนะครับแต่เขาไม่เคยตัดสินคุณนะครับเขาไม่เคยตัดสินว่าคุณผิดคุณถูกนะครับเพียงแค่เราพูดเราอธิบายเราระบายลงไปนะครับเขารับฟังเสมอนะครับแต่เขาเป็นคนผู้ฟังที่ดีนะครับผู้ฟังที่ไม่เคยตัดสินชีวิตมนุษย์เลยนะครับบางทีชีวิตน้องหมานี่มีความหมายกว่าชีวิตมนุษย์ด้วยซ้ำนะครับบางทีนะครับนะการที่นะครับนะการที่นำหมาไปปล่อยนะครับนำหมาไปปล่อยก็อยากจะอธิบายลงตรงนี้เลยนะครับนะอย่าไปปล่อยเขตพื้นที่หมู่บ้านพี่น้องมุสลิมนะครับนะในตัวเมืองนาราธิวาสนะครับเยอะแยะมากมายเลย นะครับก็ไปเห็นมากมายจน วันที่ผมไปในเมืองผมจนให้น้องเขาจอดรถ นะครับให้น้องเขาจอดรถแล้วก็ผมก็ได้สัญญากับหมานั่นแหละนะครับนะสัญญาก็พูดกับน้องเขานะครับน้องงูก็บอกว่าสักวันหนึ่งนะครับ สักวันหนึ่งเราจะเอาอาหารมาให้น้องหมากัน นะครับผมเคยสัญญานะครับนะแล้วก็ผมก็ได้ให้น้องเขาไปทำภารกิจนะครับภารกิจนั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ส่งอาหารเม็ดมานะครับขอบคุณที่ส่งอาหารเม็ดมามาให้หมาอยู่ในกองร้อยนั่นแหละนะครับแต่ว่าผม แบ่งไปให้หมาจรจัดข้างถนนนะครับชีวิตหมาจรจัดข้างถนนน่าสงสารมากกว่า หมาข้างในนะครับหมาข้างในอาจจะได้กินข้าวเหลือจากพี่ๆทหารบ้างนะครับแต่ผมก็ได้นำอาหารเม็ดนะครับก็มาอธิบายตรงนี้ว่าได้นำอาหารเม็ดแล้วฝากน้องเขาไปให้หมาจรจัดในเมืองนะครับนะก็มีเรื่องราว เยอะแยะมากมายนะครับนะเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับชีวิตของสัตว์นะครับชีวิตของสัตว์เขาก็หวาดกลัวนะครับเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันนะครับเขาก็หิวเขาก็อยากกินเหมือนกันกับชีวิตมนุษย์นะครับนะต้องเข้าใจตามนี้นะครับใครที่คิดจะเลี้ยงหมานะครับต้องเลี้ยงให้เขาอิ่มเลี้ยงให้เขาอยู่สบายนะครับเลี้ยงอย่าให้เขาอด นะครับเลี้ยงแล้วให้เขาอดเลี้ยงแล้วให้เขาหิวก็ไม่ต้องเลี้ยงนะครับเลี้ยงไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี้ยงนะครับชีวิตทุกชีวิตนะครับคุณลองอดข้าวดูนะครับคุณลองอดข้าวดูนะการที่จะนำหมาปล่อยให้เขาอดปล่อยให้เขาหิวหรือว่าจะนำเขาไปทิ้งนะครับอันนี้ก็ลองอดข้าวดูสักมื้อหนึ่งนะครับคุณหิวไหมนะครับหิวเหมือนกันนะครับหิวทุกชีวิตนะครับทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับไม่ว่าชีวิตคนหรือชีวิตสัตว์นะครับก็มาอธิบายให้ฟังนะครับการที่จะนำหมาไปปล่อยนะครับก็ให้ดูสถานที่ด้วยนะครับให้ดูสถานที่นะครับไม่ใช่อยากจะปล่อยตรงไหนอยากจะทิ้งเขาตรงไหนก็ทิ้งนะครับแบบนั้นก็ไม่เอานะครับชีวิตน้องหมานะครับนะการที่ไปปล่อยในหมู่บ้านมุสลิมนะครับพี่น้องอิสลามนะครับเขาก็ไม่ได้เลี้ยงหมาเหมือนไทยพุทธนะครับคุณไปปล่อยหมู่บ้านไทยพุทธเขาก็ยังอาจจะได้กินบ้างนะครับหรือไม่ก็นำมาให้ผมตรงนี้ก็ได้นะครับในวัดเลยในกองร้อยเลยนะครับถ้าเลี้ยงไม่ได้จริงๆนะครับผมก็สามารถ อ่าก็พอรับเลี้ยงได้อยู่นะครับก็พอให้เขาได้กินอยู่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ไปเจอหมาตรงไหนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในป่าไม่ว่าจะอยู่ในภูเขานะครับเวลาที่ผมลาดตระเวน นะครับผมก็เห็นเห็นเห็นผมก็จะพยายามเก็บมานะครับอุ้มมานะครับแล้วก็นำเข้าไปกองร้อย นะครับให้เขาไปอยู่ไปกินตรงนั้นนะครับไปอยู่กับเพื่อนๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับชีวิตอ่าคือ <coughs> เรามีความสุขนะครับบางทีบางครั้งที่ผมได้ไปนำน้องหมามาก็หลายตัวอยู่นะครับบางทีผมก็มีความสุขนะครับที่ได้ทำนะครับได้ปฏิบัตินะครับเรื่องราวที่อ่า อาจจะเป็นนะครับมันก็อาจจะเป็นภารกิจของผมด้วยนะครับภารกิจไม่ใช่แค่ภารกิจที่คุ้มครองดูแลพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจ เก็บชีวิตของน้องหมาน้องแมวมาต่างๆนะครับมันก็เป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ที่เราต้องยื้อชีวิตชีวิตหนึ่งนะครับให้เขามีชีวิตอยู่ต่อนะครับก็มาอธิบายนะครับนะมาอธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับนะชีวิตทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับมาอธิบายสำหรับคนที่ส่งอาหารเม็ดมานะครับสำหรับส่งมาแล้วก็ผมก็ได้ นำไปให้หมาที่อยู่ข้างถนนหมาจรจัดในเมืองนะครับเขาหิวมากกว่าหมาที่อยู่ในกองร้อยในสังกัดผมด้วยซ้ำนะครับบางทีบางครั้ง ชีวิตเขาน่าสงสารมากนะครับนะก็โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมาอธิบายให้ฟังว่าหัวอาหารต่างๆที่บางทีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมาผมก็ได้นำไปอาจจะ มองว่าเป็นอะไรอ่ะอาจจะผมก็กลัวว่ามองว่าเป็นอะไรเอามาให้หมาตรงนี้แต่ทำไมต้องเอาไปให้ตรงนั้นนะครับผมก็มาอธิบายให้ฟังนะครับชีวิตของน้องหมาจรจัดข้างถนนนะครับผมก็ได้นำอาหารไปให้เขานะครับแล้วก็มาพูดเป็นแนวทางนะครับแนวทางในการที่ใครที่จะคิดนะครับจะนำหมาไปปล่อยนะครับก็อย่านำไปปล่อยแถวพื้นที่หมู่บ้านอิสลามนะครับเขาไม่ได้เลี้ยงหมาเขาไม่ สามารถเลี้ยงหมาได้นะครับก็รู้ก็เข้าใจกันตามนี้นะครับก็มาอธิบายให้ฟังนะครับเรื่องราวภารกิจนะครับภารกิจของน้อง ที่นำอาหารไปให้ก็ไม่ใช่ว่าไปให้ทุกวันทีนะครับผมก็ได้ฝากน้องไปเฉพาะ วันลาพักแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเราปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้เราไม่มีเวลาไปให้เขานะครับนานๆทีนะครับนานๆทีก็ ทุกครั้งทุกเดือนนะครับน้องกลับบ้านผมก็จะได้ฝากไปให้นะครับสอบสองสอบก็ว่ากันไปนะครับก็มาอธิบายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เข้าใจนะครับบางทีบางครั้งการ ผมถ่ายทอดเป็นคลิปออกมานะครับบางทีอาจจะสงสัยกันนะครับคนที่ส่งอาหารนะครับก็อธิบายให้ฟังว่าหัวอาหารต่างๆนะครับหัวอาหารต่างๆบางทีก็ได้นำไปให้หมาจรจัดอยู่ข้างถนนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ มาอธิบายเรื่องราวต่างๆให้ฟังนะครับเกี่ยวกับชีวิตน้องหมาเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับก็ขอบคุณมากครับทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับนะก็มีเรื่องราวมาเล่ามาพูดสู่กันฟังนะครับมาอธิบายเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะครับภารกิจที่ผมให้น้องไปทำภารกิจก็จบสิ้นนะครับนะสองวันนะครับน้องก็ได้นำอาหารไปกระจายให้น้องๆหมาจรจัดนะครับก็มาอธิบายคนที่ส่งอาหารมานะครับที่ว่าจะมาให้หมาอยู่ใน กองร้อยหรือว่าอยู่ในวัดในสังกัดของผมนะครับผมก็ได้นำอาหารนั้นไปให้หมาในเมืองนะครับหมาจรจัดเขาอาจจะลำบากกว่าหมาตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากก็ขอบคุณหลายๆนะครับนะขอบคุณขอให้บุญกุศลนะครับกลับไปหาท่านหนึ่งร้อยล้านพันเท่านะครับขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนไม่ไข้นะครับขอให้มีชีวิตที่มีความสุขนะครับมีความสุขตลอดไปนะครับนะขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเงินทองไหลมาเทมารวยรวยล้นฟ้าไปเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับเรื่องราวที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิตน้องหมานะครับเกี่ยวกับ เรื่องการอยู่การกินอาหารต่างๆของน้องหมากันนะครับผมก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังจนจบนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณณที่นี้นะครับขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับโอเคครับสวัสดีครับ